CVA ก็คือ Cerebrovascular Accident ซึ่ง เกิดจากเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบก็ได้ ก็จะเรียกรวมกันว่า CVA คือเป็นโรคเส้นเลือดของสมองทั้งหมด ซึ่งจะทำให้คนไข้เกิด อัมพาตครึ่งซีก แล้วก็บางคนก็พูดไม่ได้ แล้วถ้าเป็นเยอะก็กลืนอาหารไม่ได้ก็ต้องฟีดอาหาร ก็ถือว่าเป็นโรคเรื้อรังอันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้คนไทยเป็นเยอะ
ตอนผมมาแรกๆอ่ะคือพ่อพูดก็อาจจะไม่ค่อยชัด เพราะว่าเรื่องจากที่กินนี้ก็คือดีขึ้นเยอะมากเลยครับ เพราะว่าถ้ามี Royal Oil เขาบอกว่ามีแรงขึ้นแล้วก็ยกขาได้เองเงี้ยครับคือหายไวแล้วก็พูดก็อับแบบอาจจะชัดมากอย่างเงี้ยครับ คืออาจจะไม่ค่อยเหนื่อยเงี้ยครับ
ก็ได้แนะนำให้คนไข้ที่เป็นสโตรก
ค่ะ
คือคุณอำนาจได้ลองทานดูก็ รู้สึกว่า improve
ค่ะ
นะมีการ
ค่ะ
response ที่ดี
ค่ะ
คือเมื่อเขาเป็นแล้วเนี่ยอย่างที่เคสคุณอำนาจ กล้ามเนื้อเขามีแรงมากขึ้น
อืม
คือ motor gait มันดีขึ้น
อืม
ซึ่งเขาก็หวังว่าเขาอยากจะ ยืนแล้วก็เดินได้ในที่สุดซึ่งจริงๆแล้วคนไข้ทุกคนก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม อืม
ถ้ามีอะไรไปช่วยเขา ก็จะรู้สึกว่ามีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตทำกายภาพ
อืม
คือช่วยกันหลายๆทาง อีกเคสหนึ่งคุณสุดารัตน์
ค่ะ
ที่เป็น แกงกรีนที่เท้าใช่ไหมแล้วตัดนิ้วไปแล้ว
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้น
ตัดไปกี่นิ้วคะ 4 นิ้วเหรอคะ
ใช่เหลือแต่นิ้วโป้งมั้งใช่ไหมฮะ
เหลือแต่นิ้วโป้งใช่ใช่
แล้วก็เตรียมจะถูกตัดอีก
ใช่
แต่พอมาทานยาก็
ทาน Royal Oil เนาะ
รู้สึกใช่
ค่ะ
ก็ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็คงไม่ต้องไปตัดเพราะหมอเขาก็บอกว่ายังไม่พิจารณาผ่าตัดตอนนี้
ค่ะ อื
เพราะว่าแผลเป็นไดแกงกรีน
ม ค่ะจะหาย
ตอนนั้นอินเฟก
ใช่เอฟเฟกมาเนาะ
มีกลิ่นเหม็น ซึ่งลูกสาวเขาก็พอใจนะที่ไม่ต้องตัดขามากไปกว่านี้
พอใจนะคะ อืม
เขาเป็นคนสั่งให้ตัดข้อเท้าเอง
อื
ลูกสาว
อืม
แล้วก็ใจหวั่นแล้วว่าไม่ทำไมจะต้องเป็นอย่างนั้น จะให้ย้อมสีด้วยซ้ำเมื่อวานบอกไม่เอาอ่ะ
ป้ารู้ไหมคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
โค้กเป๊ปซี่อะไรพวกนี้
ชอบกินโค้กเยอะใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหนทางหนึ่งที่เขาจะได้ มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น นะฮะโดยเฉพาะพวกที่เป็นเบาหวาน แล้วก็พวกที่เป็น CVA เป็นสโตรก ก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพมากขึ้น